สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ บทที่สามเรื่องครัวป่าครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปรู้จักคำนำเรื่องเลยครับ ไฟ แกะ งอ ห่อย่าง สูง นึ่ง ทิ้ง หัก นก บน โยน หน้าต่อไปได้เลยครับ เมฆ ลอย ปลา หมา ผีเสื้อ มะเขือ มะขาม กิ่งไม้ จักจั่น กระต่าย กระกระบอก กระทง ใบตอง ใบตองตึง เผา ใต้ ทั่ว ราว ยิ่ง ยิ่ง หิว มิด บึง ซึ่ง ลึก หุง สุก กูบ แถบ แทน เอย พอก สะ สั่ง นับ งง อบ เปิด เปิบ ท่วม พวก พืช พริก น้ำพริก เตรียม แปลก กลิ่น กลุ่ม กว้าง หนา ใหม่ หมกนานา ใบไผ่สีขาวชาวป่า ของใช้ ท้องฟ้า ได้ยินโยกเยกเข้าป่า ข้าวบ้านข้าวหลาม หม้อข้าวอาหาร ป่าโปร่ง เช้าตรู่ดินเหนียวเห็ดหอม เดินทางเนื้อเค็มชนิดเมล็ดธรรมชาติ จบรู้จักคำนำเรื่องแล้วนะครับ ต่อไปเรามาเข้าสู่เนื้อหาเรื่องครัวป่ากันครับ กลุ่มของควานโพและควานมิ่ง ออกไปทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ ควานโพ ขี่ควายพลายมะปิน มีภูผาและน้ำใส ข้างหลังตามไปด้วย นั่งบนกูบ ข้างหลังตามไปด้วยใบบกใบบัว พร้อมทั้งพังโคน ซึ่งมีหน้าที่ขนของใช้ต่างๆ ส่วนพลายทะแนะ พลายมะค่าและพลายขอนก็เดินตามหลัง ขบวนช้างยิ่งเดินเข้าป่าลึก ต้นต้นไม้ยิ่งสูงขึ้น มีแผ่ใบกว้าง แทบมองไม่เห็นท้องฟ้า ทั่วทั้งป่าได้ยินแต่เสียงจักจั่น กระดึงและกระพวน เมื่อเดินผ่านป่าโปร่งก็เห็นนกนานาชนิดและผีเสื้อสวยๆ โยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางงอกอดคอโยกเยก ภูผาและน้ำใส ร้องเล่นกัน ดังลั่นป่า เด็กๆทั้งสองมองหน้ากันและร้องพร้อมกันใหม่ว่า ช้างหางงอกอดคอโยกเยกก็ช้างมันเดินโยกเยกจริงนี่นา ทั้งสองคนร้องเล่นจนหิว จึงหยิบห่อข้าวที่แม่เตรียมมาให้ พอเปิดห่อข้าวออกเพื่อนรักเพื่อนเล่น ทั้งสองหัวเราะ จนตัวงอเพราะข้าวในห่อใบตองมีเนื้อเค็มกับน้ำพริกมะขามเหมือนกันราวกับนัด บ่ายมากแล้วควานโพสั่งหยุด พักที่ใกล้บึงใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยเอาของลงจากพังโคน เตรียมที่พักและอาหารเย็น เด็กๆช่วยกันเก็บกิ่งไม้แห้งมากองเอาไว้ ส่วนช้างตัวใหญ่ พาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ พ่อของภูผาบอกว่าจะหุงข้าวข้าวป่าให้กิน เด็กๆงง ถามว่าข้าวป่ากับข้าวบ้านต่างกันตรงไหน ต่างกันสิ ตรงที่ข้าวป่าใช้กระบอกแทนหม้อข้าวและนำไปเผาไฟเหมือนกับข้าวหลาม พ่อบอก พ่อของน้ำใสบอกว่าจะทำปลาอบดินให้กิน เด็กๆก็งงอีก จะกินปลาไม่ใช่กินดิน พ่อจับปลาในบึงได้หลายตัว ล้างทำความสะอาด เสียบไม้เอาดินเหนียวพอกตัวปลา หนาจนมืดทั้งตัวแล้วเอาไปย่างไฟสุก ควานช้างคนอื่นๆ ก็ช่วยกันบางคนเก็บใบตองตึงมาทำเป็นทำเป็นกระทง แทนจานข้าว บางคนก็เก็บพริกมะเขือ ที่พวกชาวป่าโยนเมล็ดทิ้งไว้และพวกพืชพวกนี้ก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ บางคนไปเก็บผักป่าเช่นเห็ด มาห่อใบตองตึง แล้วหมกใต้กองขี้เถ้า อาหารสุกแล้ว ข้าวจากกระบอกไม้ไผ่ส่งกลิ่นหอม ปลาที่ย่างจนดินแห้ง พอแกะดินออกเห็นเนื้อปลาสีขาวควันขึ้น ผักที่หมกขี้เถ้าเอาไว้ดูแปลกตาน่ากิน พริกมะเขือล้างสะอาด กินกับน้ำพริกที่เตรียมไว้จากบ้าน อร่อยเหลือเกิน เปิ๊บข้า ปิ๊บข้าปี๊บข้าว ด้วยมือข้าวร้อนๆ จากกระทงใบตองตึง พร้อมอาหารจากครัวป่า จบเนื้อหาของครัวป่าแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเข้าสู่ช่วงอธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านสระ เอือ อ่านว่าเอือไม่มีที่ใช้ เอืออ่านว่าเอือ อ่านสะกดคำ เนื้อ นอเอือนอไม่โทเนื้อ เมื่อ มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ เพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน เลื้อย ลอเอือ ลอ เอยอเลื้อยไม่โทเลื้อย เลื้อยไม่โทเลื้อย เครื่อง คอรอองอเครื่องไม่เอกเครื่อง เปลือเปลือง ปอรอ เอือเอืองอเปลืองไม่เอกเปลือง เกลื่อน กอลอ กอลออือนอเกลือนไม่เอกเกลื่อน เรามาต่อกันที่ อ่านคล้องร้องเล่น อร่อยอร่อย เดินทางเป็นแถวเข้าป่า ชักขิวชักขิวแล้วหนา หยุดพักสักหน่อย อะอาหารทำจากครัวป่า ทั้งข้าวทั้งปลาน่ากินไม่น้อย น้ำพริก ผักหมก ผักสด กินกันจนหมดช่างอร่อยอร่อย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่สาม ครัวป่า ถ้าใครชอบชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ